สงสารครีเอเตอร์ท่านนี้มาก ๆ เลยครับ ที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ต้องแบ่งรายได้ค่าคอมมิชชั่น 40%ให้กับเอเจนซี่หรือ MCN ที่ตัวเองไม่รู้จักและไม่เคยให้ความช่วยเหลือใด ๆ เลย ส่วนที่เหลือ 40%ของค่าคอมมิชชั่นของคุณจะจ่ายให้กับบัญชีของจุดๆๆ ก็คือชื่อ MCN นั่นเองครับ และมีสัญญา 1 ปี เบสทำคลิปนี้ออกมาเตือนครั้งที่ 2 แล้วนะครับ ถ้าครีเอเตอร์เจอการขอการเชื่อมโยงแบบนี้ ให้ครีเอเตอร์กดปฏิเสธเท่านั้นครับครีเอเตอร์ท่านนี้กดตกลงไป และตอนนี้อยากยกเลิกข้อตกลงครับ เพราะตอนแรกครีเอเตอร์ท่านนี้เข้าใจว่าเขาจะแบ่งรายได้ 40%จากค่าคอมมิชชั่น จากสินค้าที่เขาส่งให้เท่านั้นเมื่อสินค้านั้นมียอดขาย แต่พอไปดูแล้ว เขาเอารายได้ 40%ที่มาจากยอดขายของสินค้าทุกตัวเลยก็คือรายได้ของครีเอเตอร์ทั้งหมด ติดต่อศูนย์ช่วยเหลือแบบ live chat ไปครับ แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำการยกเลิกให้ได้ ติดต่อต้นสังกัดไปแต่สถานะขึ้นการยกเลิกอยู่ระหว่างรออนุมัติครีเอเตอร์บอกว่ารอมานานมากแล้วค่ะ ยังไม่อนุมัติสักที หนูเพิ่งทำช่องมาเริ่มมีรายได้ พอใช้จ่ายกับครอบครัวทำไมต้องมาเจอแบบนี้ด้วย ขอแชร์ประสบการณ์นะครับ ตอนที่เบสทำงานอยู่ที่ TikTok ถ้าครีเอเตอร์ต้องการยกเลิกการเชื่อมโยงกับเอเจนซี่หรือ MCN กรณีที่ 1 ถ้าครีเอเตอร์ทักไปบอกเอเจนซี่หรือว่า MCN เจ้านั้น บอกว่าต้องการยกเลิกการเชื่อมโยง แล้วเขายินยอม เขาก็จะยกเลิกการเชื่อมโยงให้ครับ มันจะมีผลทันที กรณีที่ 2 ถ้าครีเอเตอร์ทักไปบอกเขาแล้วแจ้งความประสงค์จะยกเลิกการเชื่อมโยง แต่เขาไม่อนุมัติครีเอเตอร์สามารถกดยกเลิกคำร้องในระบบได้ครับ และภายใน 7 วันระบบจะยกเลิกการเชื่อมโยงกับ MCN หรือว่าเอเจนซี่ให้อย่างอัตโนมัติครับ แต่ตอนนี้เบสไม่แน่ใจว่ายังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่า ขอให้ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะครับ เดี๋ยวมารออัปเดตกันครับว่าหลังจาก 7 วันสถานะตรงนี้จะอนุมัติหรือไม่ ย้ำอีกทีนะครับ มีคำขอการเชื่อมโยงแบบนี้ขึ้นมา ให้กดปฏิเสธเท่านั้นครับ